สามสี่สองสี่เอ็ด
ฮะ
ตู้เดียวพอนะคิมคิมตู้เดียวพอนะ
สี่สิบ สองตู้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 
ไอ้คิม อย่า
ยิ้มไอ้เหี้ยมึงอยู่นอกสุด ตายยกลำแน่สัส
เตรียมตัวเตรียมตัวจะมาละจะมาละ
กด F แล้วกด
แปด
F แล้วกด F
เอ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ออกออก
กี่วิกี่วิกี่วิ
ออก
กี่วิ
เอ้ยออกไอ้คิมออก
ออก กูไม่ได้อะไรเลยไอ้เหี้ยกูเจอแบตเตอรี่ แล้วก็เค้กวันเกิดไอ้ซับ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย มึงได้อะไรกัน
แบตเตอรี่กับเค้กวันเกิด
กูกูได้ แอด กูได้ advanced lockpick กับกางเกง
ไอ้เหี้ย
ghillie
กูได้ปืน เอ็ม เก้า มาฟูลแต่ว่า ปืนเก่ากูหายไปละ
ฮะ
เข้าใจไหมปืนพกปืนเก่ากูอะ
กูได้มาแค่เนี้ย สองตู้
อุ้ยได้อยู่ไอ้ฮาร์ดได้อยู่
เก็บเก็บเก็บ เหี้ยอะไรกันเนี่ย
มึงกดดันกูอะ